สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วนะครับ ช่อง kenCNP นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการบอกวิธีการหาทองนะครับ หาทองแล้วก็เก็บทองนะครับ ห้าวิธีนะครับที่ผมทำไว้นะครับ แล้วก็ได้จริงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทองที่ผมดองเอาไว้นะครับ นี่เลยนะครับ ดองนี้ไอ้ทองนี่นะครับที่ผมดองเอาไว้นะครับ ก็ผมทำเอาไว้ห้าวิธีนะครับ ที่ผมเก็บไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าห้าวิธีมีอะไรบ้างนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือการล็อกอินนะครับ ทุกวันนะครับ ก็แค่เข้าเกมนะครับ ล็อกอินนะครับ มันก็ขึ้นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราล็อกอินทุกวันอาทิตย์หนึ่งเราก็จะได้แล้วนะครับหนึ่งร้อยทองนะครับ ถ้าคุณล็อกอินทุกวันเก็บทุกวันไม่ขาดเลยคุณก็ได้เลยนะครับหนึ่งร้อยทอง ก็นี่สำคัญนะครับ ต้องเข้าล็อกอินทุกวันนะครับ โอเคนะครับ วิธีที่สองนะครับ วิธีที่สองก็คือการทำกิจกรรมของตัวเกมนะครับ ในเกมนะครับให้คือคือในเกมนะครับ ก็คือเข้าไปทำกิจกรรมในนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเราทำผ่านนะครับ มันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเรายิงเอ่อครบหนึ่งร้อยลูกสองร้อยลูกเอ่อเรามีบอลดำครบห้าคนสิบคนอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะให้ทองเรามานะครับ โอเคนะครับ วิธีที่สามนะครับ วิธีที่สามนะครับก็คือการร่วมกิจกรรมของโคนามินะครับ ก็กิจกรรมนี้มันก็แบบว่านานๆจะมาทีนะครับคือการดูคลิปวิดีโอของการแข่ง PES นะครับ มันก็จะได้หนึ่งร้อยทองนะครับ แต่มันจะมาเป็นบางสัปดาห์นะครับ อันนี้เราต้องลุ้นกันเอานะครับ แล้วก็เราต้องเก็บนะครับ เพราะว่าหนึ่งร้อยทองนี่สำคัญนะครับ เราก็จะได้สะสมให้มันเยอะๆนะครับ นี่นะครับ มาขึ้นตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ที่กิจกรรมมันจะขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ วิธีที่สี่นะครับ วิธีนี้สำคัญมากนะครับ วิธีที่สี่ก็คือการเล่น matchday นะครับ นี่เนี่ยนะครับ การเล่น matchday นะครับ มันก็จะได้หนึ่งร้อยทองนะครับ แต่มันขึ้นอยู่กับเรตติ้งที่เราเล่นนะครับ ก็คือเรตติ้งก็คือก็แบ่งเป็นสาม สามขั้นนะครับ ก็ห้าสิบทองเจ็ดสิบห้าทองหนึ่งร้อยทอง ถ้าคุณจะเอาหนึ่งร้อยทองเต็มนะครับ คุณต้องปั้นเรตติ้งให้ถึงเก้าร้อยขึ้นไปนะครับ ถึงคุณจะได้หนึ่งร้อยทองเต็มนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอ่า matchday นะครับ มันจะมาให้เล่นเป็นบางสัปดาห์นะครับ ว่าสัปดาห์นี้มาเล่นสองแมตช์สัปดาห์นี้มาเล่นหนึ่งแมตช์สัปดาห์นี้มาเล่นสี่แมตช์ถ้าสัปดาห์ไหนมาเยอะคุณก็จะได้ทองเยอะ ถ้าสัปดาห์สัปดาห์ไหนมาน้อย คุณก็จะได้ทองน้อยนะครับ และก็ที่สำคัญเลยนะครับ ให้เล่นเก็บ ทุกเม็ดนะครับ ทุกสัปดาห์นะครับแล้วคุณจะมีทองเหมือนผมแน่นอนผมรับประกันนะครับ วิธีที่ห้านะครับ พิเศษหน่อยนะครับ คือการบินไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ มันก็เหมือนกับเซิร์ฟไทยนั่นแหละครับ ก็แค่รอย้าย วี พี เอ็น นะครับ ไป เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็บางสัปดาห์มันก็มาให้เล่นนะครับ ก็คือให้เล่นได้สองร้อยทองหนึ่งร้อยทอง มันขึ้นอยู่กับบางสัปดาห์แล้วก็บางอีเวนท์ที่อยากมาเล่นนะครับ แต่ผมว่าให้บินไปเก็บ นะครับ เพราะว่าคุณจะได้สองร้อยทอง สมมติว่าเฮ้ยเซิร์ฟไทยมาเล่นสี่คู่ได้สี่ร้อยทอง ถึงคุณบินไปเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นด้วย คุณก็จะได้เพิ่มอีกสองร้อยทอง ก็เป็นร้อยทองนะครับ หกร้อยทองนี่คือคุณก็ได้เพิ่มทองเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเอ่อคุณสะดวกไปเล่นหรือเปล่า แต่ผมแนะนำว่าให้บินไปเล่นนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าบินยังไงก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้นี้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ผมบอกวิธีการเก็บไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารับทองให้ดูนะครับว่า จะได้กันเท่าไหร่นะครับ นี่เลยนะครับ ก็ ทองที่ผมดองเอาไว้นะครับ ก็ ทำอีเวนต์เนี่ยที่ผมบอกว่าทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆเก็บไปนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ รับเลยนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ที่ผมรับมา ก็ ถามว่าเยอะไหมมันก็เยอะนะสำหรับสายฟรีสำหรับสายดอง ผมว่าก็เนี่ยที่ผมบอกนะครับ ก็แนะนำให้ไปทำกันนะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้นะผมแนะนำว่าไม่ต้องเติมนะแค่คุณทำตามผม ผมรับประกัน คุณได้แล้ว อย่างน้อย หนึ่งพัน สองพัน ทอง ผมรับประกัน โอเคนะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย